นี่ลูกแม่สวยไหม
สวยมากเลยค่ะคุณแม่
สวยมากเลยไหม
สวยมากค่ะ
นี่ไงแม่สวยมาก ดูสิ ดูข้างหลังดิ
โอ้โห ข้างหลังก็สวยค่ะคุณแม่
มีโบด้วย
ว้าว สวยจังเลย คุณแม่ของหนูเอง
เดี๋ยวแม่พาไปดูอะไรมา มานี่
ไปดูอะไรอะ ว้าว แม่พาหนูมาเที่ยวที่ปราสาทเจ้าหญิงเหรอ
ใช่ ปราสาทเจ้าหญิงกับเจ้า มีแมวเยอะเลยนะ
มีแมวด้วยเหรอ
ใช่ มีแมวเยอะมาก แต่เป็นแฝดกันนะ
เหรอ
ใช่ หน้าตาเหมือนกันเด๊ะเลย
อุ้ย มีเครื่องบินด้วยเหรอแม่
ใช่ นี่ไงดิกระดิ
โอ้ย
มันไม่ใช่เครื่องบิน มันเป็นเฮลิคอปเตอร์
อ๋อ เฮลิคอปเตอร์
ใช่
อุ๊ย มีรถด้วยฝั่งนู้นน่ะ
ไหนฝั่งไหน
เนี่ย
รวยบ้าน
รวยมากเลยบ้านเจ้าชายกับเจ้าหญิงอ่ะ
ใช่ แต่ว่าเจ้าชายไม่อยู่
เหรอ เขาไม่อยู่ เขาไปอยู่ที่อื่นเหรอ
ใช่ ไปอยู่ที่อยู่แล้วเขาไม่ย้ายแล้ว
โอ้
นั่นไงแมว
อุ้ย มีแมวด้วย
น้องแมว
น้องแมวสีขาว
น้องแมวด้วย
มีแฝดด้วยเหรอ อุ้มน้องแมวสีขาว โอ้โห น้ำพุอ่ะ
อุ้ย มีตังค์
อุ้ย เก็บตังค์ในน้ำพุก่อน เย้ เก็บตังค์ได้แล้ว
มีแฝดด้วยนะแม่ มันมีแฝดด้วย
แฝดอยู่ตรงไหนล่ะแม่
ดูดูมาดูมานี่
น้องแมวมีแฝดด้วยเหรอคะ
มีแฝดจริงๆ มา ตามแม่มา
แม่จะพาไปดูตรงไหนอะ
นี่ไง
อุ้ย
เอา
รอหนูก่อนสิแม่
นี่ไง
หนูยังมาไม่ถึงเลย
เนี่ย
อุ้ย จริง ๆ ด้วย แมวสีขาวหน้าเหมือนกันเลย
ใช่แล้ว
ตัวที่แม่อุ้มตัวหนึ่งแล้วก็อยู่บนโซฟาอีกตัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่ มีอีก มีเยอะเลย ไปดูอีกสิ
ไหน หนูอุ้มตัวนี้แล้ว
พาไปดูอีก มีอีกนะ
ตรงไหนอะ
มีตังตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างมันก็จะมี
มีอีกเหรอ
เฮ้ย เอ้ย เจอแล้ว
อุ้ย ตรงนี้ก็มีแมว
ใช่
อุ้มอีกมือหนึ่งได้ไหมอะ อุ้มสองข้าง
ไม่เอา วางตรงนี้แหละ เดี๋ยวแม่รับก่อน เดี๋ยวแม่รับ
ปล่อยให้เขาอยู่ด้วยกันเหรอแม่
สามตัวมีอีก มีอีก เจ้าหญิงอะ อยู่กับเจ้าหญิง
มีอีกเหรอ
ใช่ มีอยู่กับเจ้าหญิง
ทำไมมันเยอะจังอะ
เดี๋ยวแม่นับก่อนด้วย เอ๊ะ ไหนนะ อยู่ตรงนู้นน่ะ ตรงเนี้ย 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 ลูกตรงเนี้ย
ไหนอะ
ตรงนี้ไง นี่ไง ลงข้างล่าง ลงข้างล่าง
โอ้ย ทำไมมันกว้างใหญ่เหลือเกิน หนูจำทางไม่ได้แล้วเนี่ย
นี่ไง
อุ้ย มีตรงนี้ด้วย ไม่ใช่ที่เดิมเหรอ
ไม่ใช่ที่เดิม ที่ใหม่ นี่ไง
เหรอ
ใช่ ที่คุณผู้หญิง
อุ้ย มีคนรับใช้ด้วย
ใช่ มีคุณ
แม่บ้าน แม่บ้าน
ใช่ แม่บ้าน ลูกมันไม่มีแล้วนะหมดแล้ว
เหรอ
ใช่ไม่มีแล้ว
อุ้ยแม่หนูหิวข้าวเรานั่งโต๊ะดีกว่าเผื่อมีอาหารมาเสิร์ฟ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวแม่เอาไปนับแมวก่อนไปนับแมวก่อนแมวที่มีเท่าไหร่
แม่ก็บินรอหนูรอด้วยชีบินช้าๆหน่อย
โอเคแป๊บนึงนะแม่เพราะว่าต้องวิ่งเลย นี่เดี๋ยวนับก่อนนะ
รอหนูก่อนสิหนูตามไม่ทันเนี่ย
<laughs> ก็
แม่อะ
ตามเร็วๆดีลูก
แม่ไม่รอหนูเลย
หนูมาสิลงมา
โอ้ยกว่าจะมาทันแม่เหนื่อยเลยเนี่ย
ดูนับหนึ่งสองสามสี่
โอ้โหมีแมวสี่ตัวหน้าเหมือนกันหมดเลย
ใช่ใช่ขนมันเหมือนกันเหรอ
เหมือนกันหมดเลยอะ
โอ้โห
หนูหิวข้าวแล้วแม่เราลองไปนั่งที่โต๊ะดีกว่าเผื่อมีอาหารมาเสิร์ฟ
โอเคเดี๋ยวแม่ทำอาหารให้หนูกินเอง
ไม่ถ้าเราไปนั่งที่โต๊ะอะเขาจะต้อนรับเราอย่างดีเลยเขาจะมีอาหารมาให้เรากินด้วย
ไม่มีหรอกเชื่อเถอะ
แม่เชื่อหนูดิเนี่ยเดี๋ยวหนูจะนั่ง
โอเคนั่งก็ได้นี่ไงอันเธอนั่งดิหนูไม่นั่งเขาก็ไม่รับไงเอ้า
นี่ไงจุดเทียนแล้วเห็นไหม
ใช่
เต็มโต๊ะเลย
ใช่ฝั่งนู้นก็มีฝั่งนี้ก็มี
เราเดินดูซิมันมีอะไรมั่ง
โอเค
โอ้เดินช้าๆดิแม่หนูเหนื่อย
ดูก็นั่งไปอย่างนั้นแหละจะตามมาทำไม
แม่ก็เดินช้าๆดิหนูอยากดูอาหารว่ามีอะไรบ้าง
โอเคแม่ดูตรงนี้ก่อน
โอ้มีกุ้งตัวใหญ่เลยอะมีผลไม้มีไก่
ใช่
มีไส้กรอกมีขนมโอ้โหมีเยอะมากเลยเรากินหมดไหมเนี่ยแม่
ไม่รู้สิเขาให้เรากินเอง
ทำไมเขาให้อาหารเราเยอะขนาดนี้เราจะกินหมดเหรอ
กินหมดสิเขาให้
ไปแล้วเราจะนั่งตรงไหนดี
เรานั่งตรงไหนอะนั่งตรงนี้ไหม
โอเคตรงนี้ก็ได้โหตรงนี้มีทั้งไก่มีทั้งกุ้งเลยอะ
หนู ใช่
ขนมหวานก็มี
ใช่อันนี้มันคือ
ขนมเค้ก
ใช่ขนมเค้ก
โอ้ยมีอาหารเยอะแยะเลยอะอืม
งามงาม
อร่อยจังเลยกินอาหารหมดไวจังเลยแม่เราสองคนทำไมกินอาหารเยอะขนาดนี้เนี่ย
งาม ไม่รู้สิ
กินหมดเกลี้ยงเลย
ใช่
นึกว่าจะกินไม่หมด
ก็มีสองคนนะ
โอ้แม่เราสองคนเนี่ยกินอาหารหมดเกลี้ยงโต๊ะเลยเหรอ โอ้ยกินเสร็จแล้วก็อิ่มมาจุกท้องหมดเลยทำยังไงดี
เอ้ามานี่สิเธอ
หนูจุกท้องหมดแล้วเนี่ย
มีตังค์ด้วยนะตรงเนี้ยนี่ไง
อุ้ยเก็บตังค์ก่อนดีกว่า
นี่ไงนะ
เจ้าชายกับเจ้าหญิงทำตังค์ร่วงไว้หลายที่เลยนะเนี่ย
ใช่ตัวนี้
โอ้ยนี่เป็นไงนั่งโต๊ะของพระราชาเจ้าชายกับเจ้าหญิง
มีอะไรให้ดูนะ
อะไรเหรอแม่
นี่ไง
อุ้ย
นี่ไง
เอากระทามาเล่นทำไม
กระทาหนูเอง
อุ้ยห้ามเล่นเล่นไม่ได้
ไม่วันนี้ก็อันกระทาของเรากระทาของหนูให้หนูสวยไง
เหรอ
ใช่ดูมีแสงสีชมพูมาด้วย
อย่าเล่นเดี๋ยวโดนแม่เดี๋ยวแม่จะตุย
แม่ไม่ตุยหรอกเขาเป็นกระทาวิบวับเฉยๆเป็นกระทาวิเศษเฉยๆไม่ใช่มันตาย
เหรอ โอเค เราไปเดินสำรวจดีกว่าว่ามีห้องไหนมั่ง
ไปอันนี้ห้องอะไรอะไปดูดิ
ห้องอะไรอู้ห้องอะไรอะ
ไม่รู้ห้องนั่งกินกาแฟ
เหรอห้องรับแขกหรือเปล่า
ห้องกินกาแฟ
เหรอ
ใช่ไว้กินตั้งแต่กันมันได้ไม่
แล้วนี้ล่ะ
ห้อง
โอ้ยนี่ห้องนอนมีเตียงนอนด้วยมีโต๊ะเครื่องแป้งด้วย
อันนี้สำหรับผู้หญิง
เหรอ
อันนี้ของผู้หญิง
โอ้โหนี่โต๊ะอะไรอะโต๊ะนั่งคุยกันเหรอ
ใช่อันนี้ที่นอนสำหรับผู้หญิง
เหรอมีห้องไหนอีกอะแม่
อันนี้ให้หนูกับแม่ต้องมานอนตรงนี้นะ
เหรอ
ใช่
แล้วมีห้องไหนอีก
พี่ชายกับพ่อไปอยู่ฝั่งนี้นะ
ฝั่งไหนคะ
ฝั่งนี้ไงฝั่งนี้ไงนี่ฝั่งนี้
มีห้องอะไรอะ
นี่ไง
อุ้ยห้องนี้ก็มีห้องนอนเหมือนกัน
อันนี้
เหมือนกันเลยอะ
อันนี้ก็ให้พี่พ่อกับพี่ชายนอนนะ
อ๋อให้ผู้ชายนอนใช่ไหม
ใช่ผู้หญิงสำหรับตรงนู้น
แล้วห้องนี้ล่ะ
โอ้
อุ้ยห้องนี้มีสระว่ายน้ำ
ดูสิ
เนี่ยมันมีอ่างอาบน้ำอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
อ่างอาบน้ำแร่โอ้ชื่นใจจริงๆเลย
หนูนั่งนี่
โอ้ยอาบน้ำแร่ชื่นใจมากเลยอะ
ไก่
โอ้เย็นสบาย
ใช่
ตามแม่มาเร็วๆสิลูก
แม่ขาข้างบนนะ
โอเค
อามลืมตานี่ไงโรงพยาบาลก็จะ
อุ้ยที่นี่มันบนดาดฟ้าของโรงพยาบาลนี่
ใช่
หนูจะพาแม่มาทำอะไร
นี่ไง
อุ้ยมีเงินให้เก็บด้วยเหรอ
แล้ว
อุ้ยเก็บเงินก่อน
ยัง
อุ้ยเรารวยแล้วเนี่ย เราเก็บเงินได้เยอะเลยวันเนี้ย
ใช่ ใช่แม่หนูเห็นยาอะไรไม่รู้อ่ะ
ขวดยาอะไรอะ
เอาให้พ่อหยิบดีกว่า
มันเป็นยาพิษหรือเปล่า
โทรหาพ่อดีกว่า
อะไรเหรอแม่
มันคือยาอะไรอ่ะมันต้องให้เขาเขียนว่าผู้ชายต้องหยิบ
เหรอ
ใช่
เดี๋ยวพ่อหยิบมาดูก่อนว่าคือยาอะไร
โอเค
แม่ลองกินดูสิ
อ่ะเอาไป
กินเลยแม่กินเลย
โอเคแป๊บนึงนี่ไง
เป็นยังไง
นี่
เป็นไงกินแล้วก็รักกันเลยเห็นไหม
เฮ้ยแม่